กลายเป็นประเด็นอีกแล้วสำหรับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่กำลังผันตัวเข้ามาเล่นการเมืองเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มสงกรานต์นั้นได้รับราชการอยู่โดยประเด็นดังกล่าวนั้นกำลังเป็นกระแสร้อนแรงเป็นอย่างมากล่าสุดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเจ้าของวลีเด็ดนาฬิกาของเพื่อนยื่นคำขาดหนุ่มสงกรานต์ให้เลือกเอาสักทางไม่ใช่เหยียบเรือสองแคมทั้งนี้พลเอกประวิตรชี้แจงว่าไม่เคยรู้จักพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับสงกรานต์ เตชะณรงค์กรณีเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีคนที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในพรรคเพื่อไทยได้ออกมาให้ข่าวกับสื่อสำนักหนึ่งทำนองว่ามีคนรุ่นใหม่ที่สนใจมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติซึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ เตชะณรงค์ลูกชายเจ้าของอาณาจักรโบนันซ่าอดีตรองเลขาธิการพรรคความหวังใหม่แต่ต้องรอให้เจ้าตัวเคลียร์เรื่องตำแหน่งทางราชการและเรื่องส่วนตัวอื่นๆให้เรียบร้อยก่อนต่อมาผู้สื่อข่าวจากทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์กับคำถามประเด็นที่ว่าร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งรับราชการตำรวจเตรียมสมัครลงเล่นการเมืองในพรรคไทยรักษาชาติจำเป็นต้องลาออกจากราชการหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าตนไม่รู้จักนายสงกรานต์เป็นการส่วนตัวแต่ข้าราชการตำรวจที่จะมาเล่นการเมืองต้องลาออกและหากอนาคตสอบตกไม่ได้เป็นสสก็สามารถที่จะกลับมารับราชการตำรวจได้ถ้าทำเรื่องยื่นใบลาออกแล้วมาลงเล่นการเมืองเนื่องจากกฎหมายอนุญาตไว้อย่างชัดเจน
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญ เนี่ย ดูดิ